จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วกุมภัณฑ์ได้ต่อสู้กับชายชาวนภาคนหนึ่งอีกทั้งเขาก็ได้รับชัยชนะมาด้วย แต่กุมภัณฑ์ไม่ได้รับรางวัลเดิมพันโดยเขาบอกว่าเขาเกลียดการเป็นทาสทุกคนที่อยู่รอบๆไม่ได้เอะใจในคำพูดนี้นอกจากรากโศกกระทั่งกุมภัณฑ์เปิดเผยความลับนับร้อยปีสาเหตุที่เผ่ายักษ์ไม่เข้าร่วมสงครามสวรรค์ รากษกได้ยินยังคงสับสนจนกระทั่งกุมภัณฑ์แยกตัวออกมาแล้วก็ได้ช่วยเด็กชาวนภาคนหนึ่งซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีโดยเด็กและแม่ของเขาเอาผลไม้ตะกร้าหนึ่งมอบให้ชายเผ่ายักษ์เพื่อแทนคำขอบคุณโดยที่มีนักรบหญิงยืนมองอย่างไม่ห่างก็จะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนักรบหญิงที่ยืนจ้องกุมภัณฑ์ขณะเธอยืนพิงต้นไม้มือกอดอก ก่อนจะผลักร่างของตัวเองออกจากต้นไม้แล้วก็พูดว่า ดูเหมือนเผ่ายักษ์แขกของเราจะได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าเสียยิ่งกว่าการประลองเดิมพันเสียอีกกุมภัณฑ์ได้ยินก็สวนกลับว่า มันก็แค่ผลไม้โง่ๆตะกร้าหนึ่ง ไม่ได้ทำให้ข้าคนนี้พอใจอะไรนัก นักรบหญิงถึงกับยิ้มพร้อมกับผายมือออกจากนั้นก็พูดว่า แต่อาการของเจ้าที่แสดงออกมาบนใบหน้า ดูไม่ได้เป็นตามที่พูดยิ้มปากจะถึงใบหูอยู่แล้วกุมภัณฑ์รีบหุบยิ้มทันทีก่อนจะหันหลังให้นักรบหญิงเพื่อจะเดินกลับบ้านพักต่อมือของยักษ์ผู้นี้จับตะกร้าผลไม้เอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อย ขณะชายเผ่ายักษ์กำลังก้าวเท้าเดินจากเขาก็พูดทิ้งท้ายว่า อย่างไรเสียเผ่ายักษ์ก็เป็นเผ่าที่น่ารังเกียจเห็นแก่ตัวในสายตาของเผ่าอื่นๆอยู่ดี กุมภัณฑ์กล่าวตัดพ้อ นักรบหญิงได้ยินจึงตะโกนตามหลังไปว่า ข้ารู้ว่าเผ่ายักษ์ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ให้ข้าคนนี้แก้ต่างให้พวกเจ้าได้หรือไม่ กุมภัณฑ์ได้ยินถึงกับหยุดเดินยิ้มกับตัวเองก่อนจะพูดว่า ความจริงมันก็คือความจริงในสักวันก็จะได้ประจักษ์เอง กุมภัณฑ์กล่าวโดยไม่ได้หันมาสนทนากับนักรบหญิงอีกทั้งพูดเสร็จกุมภัณฑ์ก็เดินจากไปปล่อยให้นักรบหญิงมองตามหลังด้วยรอยยิ้มตัดไปทางฝั่งของเหล่าองค์เทพ โดยในวังอันมีแสงรัศมีเจิดจรัสขององค์เทพทั้งห้าองค์เทพสูงสุดก็พูดกับองค์เทพที่อยู่ข้างล่างสุดฝั่งซ้ายว่า ท่านเห็นเหมือนกับข้าพเจ้าหรือไม่ ในความทรงจำของทหารชุดเกราะสีทองนายนั้น องค์เทพล่างสุดฝั่งซ้ายก็ตอบทันทีว่าหมายถึงชายท่าทางแข็งแกร่งที่ปะทะกับสุบรรณครุฑนั่นน่ะหรือ องค์เทพสูงสุดพยักหน้าก่อนจะพูดว่า ดูเหมือนเป็นเผ่ายักษ์จะผิดคำสัตย์สาบาน และกำลังคิดทำอะไรบางอย่าง เกรงว่าเราต้องไปเยี่ยมเยียนเผ่านั้นเสียหน่อยแล้ว เทพองค์ล่างสุดซ้ายจึงพูดขึ้นว่า จะส่งทหารสวรรค์และแม่ทัพไปเช่นนั้นหรือท่าน สุบันหรือนักรบชุดเกราะสีทองดี องค์เทพสูงสุดตอบทันทีว่า หากส่งคนพวกนั้นไปข้าพเจ้าเกรงว่า พวกเราไม่มีอำนาจการต่อรองมากพอ คำขอในครั้งนี้ข้าพเจ้าอยากให้ท่านเป็นผู้จัดการท่านสุรารักษ์ ข้าขอฝากเรื่องนี้เป็นธุระของท่านได้หรือไม่ องค์เทพล่างสุดฝั่งซ้ายค่อยๆลุกขึ้นจากดอกบัวอันซึ่งเป็นฐานที่นั่งร่างค่อยๆลอยลงมายืนเบื้องหน้าองค์เทพที่เหลือ ทำให้เห็นถึงรายละเอียดของร่างที่โดนแสงรัศมีปกคลุมตลอดนั่นก็คือกายดูกำยำแข็งแกร่งมีมัดกล้ามใหญ่โตเนื้อตัวขาวผ่องผมยาวสลวยสีดำสนิทในตาสีขาวปนเทาแต่งกายเสื้อคลุมสีขาวเผยให้เห็นมัดกล้ามบนร่างกายท่อนล่างเป็นโจงกระเบนลวดลายวิจิตรสีทองไม่สวมใส่รองเท้าลักษณะการแต่งกายของเทพสุรารักษ์ทำให้หนึ่งในองค์เทพชั้นกลางพูดขึ้นมาว่า หากท่านจะไปเป็นทูตควรจะแต่งกายให้เหมาะสมกว่านี้หน่อย และดูมันไม่เรียบร้อยสมกับเป็นองค์เทพชาวสวรรค์ปกครองทั่วสารทิศสักเท่าไร เทพสุรารักษ์จึงพูดขึ้นมาว่ามันไม่จำเป็นสำหรับพวกนอกรีตผิดคำสัตย์หรอกท่าน อีกอย่างมันก็คล่องตัวมากกว่าด้วยสิ้นคำองค์เทพสูงสุดจึงพูดขึ้นมาว่า เป็นไปตามที่ท่านต้องการ บัดนี้ข้าพเจ้าจะส่งทหารวังไปกับท่านหนึ่งกองทัพคอยติดตามเผื่อว่าเกิดอะไรขึ้น เทพสุราลักษ์ได้ยินถึงกับหัวเราะมาก่อนจะพูดว่าข้าพเจ้าขอเพียงแค่5 คนก็พอ ข้าพเจ้าคนนี้เพียงแค่ไปเจรจาไม่จำเป็นต้องยกทัพไปมากมายให้เจ้าพวกยักษ์นอกรีตนั่นกลัวหัวหดหนึ่งในองค์เทพชั้นกลางก็พูดขึ้นมาว่า ท่านสุรารักษ์ข้าพเจ้าว่าท่านอย่าประมาทเสียดีกว่า อสุราชายคนนั้นเขามีพละกำลังอาคมที่ร้ายกาจไม่เบา เทพสุราลักษ์แสยะยิ้มก่อนจะกำหมัดแน่นจากนั้นก็พูดว่า ข้าพเจ้าไม่เหมือนในอดีตการบำเพ็ญตบะของข้าพเจ้าในระยะ100 ปีที่ผ่านมา ทำให้ข้าพเจ้าคนนี้ ต่างจากเมื่อก่อนมากโข อีกทั้งข้าพเจ้าไม่อยากสร้างความแตกตื่นจนเรื่องที่ข้าพเจ้าบุกเยือนเผ่ายักษ์เป็นที่พูดถึงแล้วไปเข้าหูเผ่ายักษ์ประตูมีหูหน้าต่างมีช่องสิ้นคำองค์เทพสูงสุดจึงพูดขึ้นมาว่าเช่นนั้นเป็นไปดั่งใจท่านปรารถนาการเดินทางเยี่ยมเยือนเผ่ายักษ์ในครั้งนี้ ขอให้เป็นแค่การถามถึงสาเหตุว่าทำไมมีเผ่ายักษ์เข้ามาปะทะกับครุฑของเราเหล่าองค์เทพได้ หากว่ามีอะไรเกิดขึ้นไม่ชอบมาพากล ขอให้ท่านสุรารักษ์กลับมายังที่แห่งนี้ก่อน เทพสุรารักษ์ได้ยินเขาก้มหัวน้อมรับคำซึ่งในจังหวะนั้นเององค์เทพล่างสุดฝั่งขวาก็พูดขึ้นมาว่า แล้วท่านรู้ที่อยู่ของพวกเผ่ายักษ์นั้นหรือ ข้าพเจ้าว่าพวกนั้นคงไม่ได้ตั้งรกรากที่เดิมแล้วสิ้นคำองค์เทพสูงสุดก็ตอบแทนเทพสุรารักษ์ว่า ในหมู่พวกเราเทพทั้งห้าท่านสุรารักษ์มีความสามารถแกะรอยมากที่สุดเพียงแค่ได้เห็นรอยก็รู้แล้วว่าเจ้ายักษ์ตนนั้นมาจากทางไหน เผ่ายักษ์ต่างจากพวกชาวนภาที่ซึ่งมีอาคมลึกลับปกป้องอาณาจักรทำให้แกะรอยหาไม่ได้ แต่พวกยักษ์มันไม่มีอะไรเช่นนั้น ข้าพเจ้าเชื่อว่ามันไม่เหลือบากว่าแรงท่านสุรารักษ์เป็นแน่เทพสุรารักษ์ได้ยินก้มหัวเล็กน้อยพร้อมกับพูดว่า ท่านองค์เทพสูงสุดกล่าวชมข้าพเจ้ามากเกินไปแล้ว เช่นนั้นข้าพเจ้าผู้นี้ขอตัวไปทำในสิ่งที่ได้รับมอบหมายพูดเสร็จเทพสุรารักษ์ก็เดินตรงไปยังหน้าตำหนักเขาชี้เลือกทหารติดตาม5นายตามดั่งใจหมาย ทางทหารหน้าตำหนักที่ถูกเลือกรีบตะโกนรับคำอย่างพร้อมเพรียง ก่อนจะมารวมตัวเดินตามเทพสุรารักษ์ไปยังพื้นที่โล่งที่อยู่ใกล้ๆกับตำหนัก เทพสุรารักษ์เอี้ยวคอไปมาจนเกิดเสียงดังกรอบๆก่อนจะผิวปากเสียงดังสนั่นพร้อมกับแหงนหน้ามองขึ้นไปบนท้องนภาไม่นานนักแสงสีแดงส้มเหมือนกับดาวตกเกิดขึ้นมาแต่ไกล กระทั่งเข้ามาใกล้และตรงมาที่จุดที่เทพสุรารักษ์ยืนเท้าเอวสิ่งที่ส่องสว่างคล้ายกับดาวตกมันคือวัวตัวสีดำทมิฬราวกับเป็นกระทิงเขายาวงดงามในตาสีเพลิงลมหายใจร้อนเผากล้ามเนื้อเป็นดูมัดดูดุดันโดยหน้าผากมีผ้าทรงสามเหลี่ยมลายกนกประดับประดาเพชรนิลจินดางดงามกำลังลากเกวียนใหญ่โตทรงกรีกโรมันอันมีเพลิงติดล้อลอยอยู่เหนือพื้นเล็กน้อยตรงหน้าเทพสุราลักษ์และทหารทั้ง5นายเทพสุราลักษ์ค่อยๆเดินขึ้นไปที่วัวตัวนั้นพร้อมกับใช้มือลูบไปยังหัวของมันจากนั้นก็พูดว่า เป็นเยี่ยงไรบ้างเจ้าโคอัคคีเฒ่า ไม่ได้เจอเจ้าตั้งแต่สงครามสวรรค์ดูเหมือนว่าในครานี้ข้าจะต้องพึ่งเจ้าอีกครา วัวตัวสีดำนามว่าโคอัคคีส่ายหัวสะบัดไปมา ราวกับเป็นม้าพยศแสดงถึงความแข็งแกร่งน่าเกรงขามออกมาเพื่อให้นายเห็นว่าตนนั้นไม่ใช่วัวเฒ่าซึ่งเทพสุราลักษ์รู้ดีในท่าทางของมันจึงหัวเราะออกมาเสียงดังสนั่นเทพสุราลักษ์ไม่รอช้ากระโดดขึ้นเกวียนข้างหลังทันทีเขาใช้มือลูบขอบเกวียนปานคิดถึง ก่อนจะใช้มือจับเชือกคลุมบังเหียนจากนั้นเทพสุรารักษ์ก็หันมาพูดกับทหารติดตามว่า พวกเจ้ารอสิ่งใดขึ้นมา สิ้นคำทหารห้านายกระโดดขึ้นหลังเกวียนเบียดเสียดกันอยู่บนนั้นเทพสุราลักษ์พูดต่อว่า จับให้แน่นๆสิ้นคำเขาสะบัดเชือกที่ถือเป็นสัญญาณบอกเจ้าวัวตัวนี้ให้ออกเดินทางซึ่งโคอัคคีมันก็ไม่รอช้าส่งเสียงร้องดังสนั่นก่อนจะออกตัววิ่งกระชากพาทุกคนลอยขึ้นสู่ท้องนภา ล้อเกวียนอันมีเปลวเพลิงส่องสว่างเป็นเส้นคล้ายกับดาวหางหายเข้าไปในกลีบเมฆ ไม่นานพวกเทพสุรารักษ์ก็มาถึงเหนือเกาะท้องฟ้าที่คาดว่าพวกชาวนภาอาศัยพวกเขาขี่เกวียนวนไปวนมาโดยเทพสุราลักษ์กำลังมองเห็นผืนป่าในส่วนที่เห็นในนิมิตชายชุดเกราะสีทองกระทั่งเห็นว่าจุดที่คาดน่าจะใช่เกวียนถูกหยุดสูงเหนือป่ามากกว่า 20 เมตรจุดนี้หรือขอรับท่านหนึ่งในทหารกล่าวถามเทพสุราลักษ์พยักหน้าก่อนจะพูดว่า กระโดดลงไป ต่อจากนี้เราจะเดินเท้ากัน พูดเสร็จเทพสุรารักษ์ก็กระโดดลงจากหลังเกวียนในทันทีร่างเป็นแสงสีทองยาวจนร่างของเทพสุราลักษ์ลงมาถึงพื้นเสียงระเบิดของพื้นดินดังสนั่นลมระเบิดพัดป่ารอบๆทำให้ต้นไม้โน้มเอียงตามแรงลม ทางทหารทั้งห้านายมองอย่างเบื้องล่างก่อนหนึ่งในนั้นพูดขึ้นมาว่า ทำไมท่านไม่ลงไปใกล้ๆกว่านี้เอาซะสูงเชียวกระโดดลงไปร้าวทั้งตัวแน่คำถามของนายทหารคนนี้มีสหายคนหนึ่งตอบขึ้นมาว่าก็หากเจ้าโคอัคคีตัวนี้เข้าไปใกล้พื้นป่าเพลิงที่ล้อเกวียนหรือลมหายใจของโคอัคคีจะเผาผลาญทุกสิ่งรวมไปถึงร่องรอยด้วยนะสิอย่าพิลี้พิไลลงไปได้แล้ว พูดยังไม่ทันสิ้นคำโคอัคคีมันก็ออกตัววิ่งกระชากอีกครั้งทำให้ทหารทั้งห้านายที่ยืนสนทนาโดยไม่ทันตั้งตัวหลุดจากหลังเกวียนร่างร่วงหล่นลงมาสร้างความตกใจและเสียงร้องดังสนั่นเสียงโครมครามดังขึ้นหลังจากร่างทั้งห้ามาถึงพื้นซึ่งมันก็รู้สึกร้าวไปทั้งกายเป็นอย่างที่ทหารวังคนหนึ่งพูดจริงๆเทพสุราลักษ์ไม่ได้สนใจทหารของตนเสียด้วยซ้ำเขายังคงมองหาร่องรอยของยักษ์ตนที่ว่าซึ่งจุดที่พวกเทพสุรารักษ์ลงมามันเป็นจุดปะทะของกุมภัณฑ์และสุบรรณจริงๆร่องรอยความเสียหายยังคงมีให้เห็นขณะเทพสุราลักษ์กำลังมองหาร่องรอยของชายปริศนาเผ่ายักษ์หางตาก็ดันเห็นรอยเท้าปริศนาสองรอยซึ่งมันเป็นรอยเท้าเล็กๆต่างจากรอยเท้าชาวสวรรค์และชายปริศนาเผ่ายักษ์ทว่าเพียงแค่เทพสุราลักษ์เดินตรงไปอย่างรอยเท้าเพียงแค่ก้าวเดียวรอยเท้าทั้งคู่ก็หายไปในทันทีเทพสุราลักษ์ถึงกับทำหน้าตาคิ้วขมวดก่อนจะพูดกับตัวเองว่า พวกชนเผ่าชาวนภางั้นหรือ ชายเผ่ายักษ์ มันเข้าร่วมกับชนเผ่าชาวนภาจริงๆแล้วหรือ พูดจบเทพสุราลักษ์พยายามหารอยเท้าของยักษ์ซึ่งมนต์อาคมของชาวนภาไม่ปกป้องจะต้องเห็นรอยเท้าแต่ทว่ารอยเท้าของชายปริศนาคาดว่าเป็นเผ่ายักษ์หายไปตรงขอบหลุมของอัศนีลงทันทำให้เทพสุราลักษ์สรุปได้ว่าพวกชาวนภาจะต้องแบกร่างของชายคาดว่าเป็นเผ่ายักษ์กลับเข้าอาณาจักรไม่ผิดแน่พวกชาวนภามันฉลาดไม่เบาสมแล้วที่หดหัวหายไปได้เป็นร้อยปีเทพสุราลักษ์คิดจังหวะนั้นเองเทพสุราลักษ์แหงนหน้าขึ้นหันมองไปยังทหารผู้ติดตามก่อนจะพูดว่า พวกเจ้า ออกตามหารอยเท้าของชายปริศนา มันจะเป็นรอยเท้าขนาดใหญ่กว่ารอยเท้าอื่นๆทั้งหมด หากใครพบเจอมารายงานข้า ข้าจะตรวจดูรอบๆแถวๆนี้ทหารวังทั้งห้าได้ยินก็ตะเบะรับคำทันทีซึ่งเวลาผ่านไปไม่นานนักมีหนึ่งในทหารวังนายหนึ่งพบเจอกับรอยเท้าตามที่เทพสุรารักษ์ได้บอกเอาไว้เขาไม่รอช้ารีบรายงานในสิ่งที่พบเจอ ทำให้นายทหารทุกคนและเทพสุราลักษ์รวมตัวยังนายทหารคนนั้นเทพสุราลักษ์มองรอยเท้าที่ว่าก่อนจะหันไปยังทิศหนึ่งในป่ารกๆจากนั้นเขาก็แสยะยิ้มพร้อมกับพูดว่า เจอแล้ว คำพูดของเทพสุรารักษ์ต้องทำให้นายทหารคนหนึ่งเผลอพูดออกมาว่า ท่านเห็นได้อย่างไร มีแค่ป่าปกคลุมรกทึบเทพสุราลักษ์จึงตอบว่า ไม่มีสิ่งใดรอดพ้นสายตาองค์เทพไปได้หรอกหากพวกเจ้ามองมันก็เป็นแค่เพียงรอยเท้า ที่ซึ่งประทับอยู่บนพื้นดินแต่ว่าข้าคนนี้เห็นมากกว่าสายตาของพวกเจ้า ข้าเห็นรอยเท้าพวกนั้นเป็นแสงอีกทั้งกลิ่นโชยลอยขึ้นมา แม้มันจะผ่านไปหลายวันก็ตามแค่มีเพียงร่องรอยเล็กน้อยอยู่ข้าก็จะรู้ได้ อีกอย่าง ข้าคนนี้เคยพบเจอกับพวกยักษ์เหล่านั้นมาแล้วกลิ่นสาบของพวกมันข้าจำได้ดีไม่มีวันลืม อย่าเสียเวลาตามข้ามา จากนั้นเทพสุราลักษ์เดินนำเหล่าทหารวังทั้งห้าไป พวกเขาเดินกันมาพักใหญ่ จนมาถึงสุดปลายทางของเกาะชาวนภาเทพสุราลักษ์ไม่รอช้าผิวปากเรียกโคอัคคีเช่นเดิม เจ้าโคนั้นก็มาตามคำเรียกแล้วก็ขี่หายกันไปในกลีบเมฆอีกครั้งตัดไปทางรุกขเทวดาขี้เศร้าที่กำลังนอนเอกเขนกอยู่บนกิ่งก้านต้นไม้ในป่าลับแลสวรรค์ เขาสะดุ้งจนร่างร่วงหล่นลงมาจากต้นไม้ที่นอนอยู่ทำให้หน้ากระแทกเข้ากับพื้นดินเข้าอย่างจังโอ้โอ้โอ้ย รุกขเทวดาขี้เศร้าร้องออกมาพร้อมกับเอามือจับใบหน้าของตนก่อนจะมีรุกขเทวดาท่านหนึ่งซึ่งนั่งสมาธิตกใจกล่าวถามขึ้นมาว่า ท่านเป็นอะไรหรือเปล่ารุกขเทวดาขี้เศร้าทำสีหน้าเคร่งขรึมจริงจังก่อนจะตอบกลับว่า สิ่งที่ข้ากลัวมันได้เริ่มขึ้นแล้วนะท่าน ข้าฝากท่านแจ้งข่าวกับพวกชาวนภาด้วย รุกขเทวดาผู้นั่งสมาธิงงก่อนรุกขเทวดาขี้เศร้าพูดข้อความให้ฟังทำให้รุกขเทวดานั่งสมาธิตกใจแทบตาถลนมีอาการลนลานแล้วก็ถามกับรุกขเทวดาขี้เศร้าว่าจะไปไหนทำให้รุกขเทวดาขี้เศร้าตอบว่าข้าจะต้องไปแจ้งข่าวให้กับพวกเผ่ายักษ์ได้รู้พูดเสร็จรุกขเทวดาขี้เศร้าเดินหายเข้าไปในต้นไม้ทันทีปล่อยให้รุกขเทวดาอีกองค์วิ่งวนไปวนมาด้วยความร้อนใจตัดภาพไปทางฝั่งของเผ่ายักษ์อาณาจักรที่ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่โตล้อมรอบรุกขเทวดาขี้เศร้าโผล่ออกมาจากต้นไม้ใกล้ๆอาณาจักรเผ่ายักษ์เหมือนในครั้งก่อนหน้า เขารีบเดินปรีมุ่งตรงไปยังกระโจมของชายผู้นำยักษ์นามอสุราซึ่งระหว่างทางก็เจอเจ้ายักษ์ตนหนึ่งเดินเสียงดังโครมครามตรงมายังรุกขเทวดาขี้เศร้าผู้รีบร้อนมันเห็นรุกขเทวดาก็พูดขึ้นมาว่า นึกว่าใคร เจ้ารุกขเทวดาองค์เดิม เจ้าจำข้าคนนี้ได้หรือไม่คนที่เจ้าเล่นงานจนจมูกหัก ความงามของใบหน้า ต้องจบสิ้นเพราะฝีมือของเจ้า รุกขเทวดาได้ยินแหงนหน้ามองหน้าของยักษ์ผู้พูดก่อนจะพูดออกมาว่า ข้าจำได้ เจ้ายักษ์ผู้ขวางทางข้าในคราแรก ตอนนี้ข้าไม่มีเวลามาต่อล้อต่อเถียงกับเจ้าข้ามีเรื่องด่วนต้องพบกับผู้นำของเจ้าเจ้ายักษ์ตนนี้ได้ยินก็ไม่ยอมมันยืนกรานที่จะแก้แค้นที่ทำให้ใบหน้าของมันเสียโฉมพร้อมกับตั้งท่าเตรียมเล่นงานรุกขเทวดาด้วยกระบองอันใหญ่โตของมันทำให้รุกขเทวดาขี้เศร้าถอนหายใจก่อนจะพูดว่า เดิมทีเจ้าก็ไม่ได้รูปงามเจ้าเอาความคิดผิดๆเช่นนี้มาจากใคร ลบไปข้ามีเรื่องสำคัญไม่ว่างมาเล่นกับเจ้า ยักษ์ได้ยินคำด่ารูปโฉมของตนมันโมโห ยกกระบองขึ้นสูงจะฟาดเข้าใส่รุกขเทวดาเบื้องหน้าด้วยความใหญ่โตของกระบองตอนมันพุ่งผ่านอากาศจึงเกิดแรงลมมหาศาลจนทำให้เสื้อผ้าอาภรณ์ของรุกขเทวดาสะบัดตีทางรุกขเทวดาขี้เศร้าถอนหายใจ จากนั้นก็ใช้มือโบกไปข้างหน้าเล็กน้อย รากไม้อันใหญ่โตของต้นไม้ที่อยู่ข้างๆฟาดเข้าเต็มกกหูยาวไปจนถึงใบหน้าของยักษ์ก่อนกระบองจะถึงตัวของรุกขเทวดาด้วยความใหญ่โตและแรงฟาดมหาศาลทำให้ร่างของยักษ์อันใหญ่โตปลิวกระเด็นไปข้างๆกลิ้งคลุกๆไถลไปกับพื้นเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังตามมาพร้อมกับเสียงตะโกนว่า ใบหน้างามๆของข้า ซึ่งรุกขเทวดาขี้เซาไม่ได้สนใจ เขาเดินต่อตรงไปยังที่พักของอสุรา ขณะที่รุกขเทวดาขี้เซาเดินออกมาไม่กี่ก้าว กระบองของยักษ์ที่หลุดจากมือมันก็ร่วงลงมาเบื้องหลังของรุกขเทวดาขี้เซาเสียงดังโครมสนั่นไปทั่วผืนป่าบริเวณนั้น ยักษ์ตนอื่นๆเห็นการต่อสู้ตั้งแต่แรกจนถึงท้ายถึงกับอ้าปากค้างได้แต่มองดูรุกขเทวดาผู้นี้เดินตรงไปยังที่พักหัวหน้าเผ่าตนโดยไม่มียักษ์ตนไหนกล้าขยับตัวแม้แต่ก้าวเดียวหลังจากรุกขเทวดาเดินเข้าไปในที่พักของหัวหน้าเผ่ายักษ์แล้ว มันก็มียักษ์ตนหนึ่งกระซิบกระซาบกับสหายยักษ์ว่า ปล่อยให้รุกขเทวดาเดินเตะๆเข้าไปเช่นนี้จะไม่โดนท่านอสุราโกรธเอาหรือวะ สหายยักษ์จึงตอบว่า งั้นเองก็เข้าไปขวางซะสิข้าไม่อยากมีใบหน้าเสียโฉม สิ้นคำยักษ์ผู้ชวนสนทนาก็พูดขึ้นว่าข้าก็เช่นกันวะ ตัดเข้าไปในกระโจมที่พักของอสุราดวงตาแดงก่ำส่องสว่างอยู่ในความมืดกำลังจ้องมองมาที่ทางเข้ากระโจมเป็นเวลาเดียวกันที่รุกขเทวดาขี้เซาเหยียบย่างเข้ามาข้างในพอดี อสุราเห็นก็พูดขึ้นมาว่าเจ้ายังกล้ากลับมาเหยียบที่แห่งนี้อีกหรือ ช่างไม่รักตัวกลัวตาย สิ้นคำรุกขเทวดาขี้เซาก็พูดขึ้นมาว่า ข้ามีเรื่อง รุกขเทวดาขี้เซาพูดยังไม่ทันจบ อสุรายื่นหน้าออกมาจากความมืดพร้อมกับพูดแทรกว่า ดูเหมือนเจ้ามีบางอย่างที่ต่างออกไปจากที่เจอกันในคราแรกเอาล่ะครับหายนะกำลังมาเยือนเมื่อหนึ่งในองค์เทพนามสุรารักษ์ออกทวงคำสัญญาของเผ่ายักษ์มันจะเกิดเหตุนองเลือดหรือไม่โปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาค 4หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ต้องขออภัยที่หยุดไป1วันเนื่องจากผมทำงาน7วันเป็น10ชั่วโมงเกือบเดือน ร่างกายเลยไม่ไหวแต่อย่างไรผมก็รักท่านผู้ชมเช่นเดิมเอาไว้จะชดเชยให้นะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ